ครับ คนบุรีรัมย์ของเราคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงให้กับบุรีรัมย์คือคุณ แดนบุรีรัมย์นะครับเสียชีวิตแล้วแดนบุรีรัมย์ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดไร่ขิงครับ แดนบุรีรัมย์ เอาละครับนี่ฮะเอ้ย ครับแดนบุรีรัมย์จะ ประกอบพิธีเผาในวันที่22ครับ22เดือนนี้ เอาละครับมาชมลีลาของนักแกว่งแอกที่มีความตั้งใจแบบ 1000% เสียงแอกต้องดังต้องเข้มข้นต้องหนักหน่วงอย่างนี้ครับดูกระทั่งลีลาเขาก็ไม่ธรรมดา <laughs> แม่ หนักหน่วงมากเลยครับ ตั้งใจ 10,000% เลยมา แกว่งแอกวันนี้ กรรมการว่าโอ้เสียงแอกดังมโหฬารมาก นู่
ไม่ใช่หนูมีอันนี้หนูเสียบเผื่อหนูไม่เจอตา
นู่ นี่ พี่น้องเรางึดเลยครับนี่ แอกก็ทนน้อยทนเนาะ ถ่ายวิดีโออีกถ่ายหนัง16 มม.อีก35 มม.อีกถ่ายไปเรียกเลย นู่ กรรมการไม่เป่านกหวีดฉันก็จะหมุนอยู่อย่างนี้แหละจนถึง3 ทุ่ม เนี่ย เอาไอ้สะใจกรรมการไปเลยกรรมการนอนรับครับลืมนกหวีดนอนรับแล้ว นี่ เชือกแอกเริ่มสั่นขึ้นครับ เริ่มสั่นขึ้นมาจนจะมาติดหนาแล้วมันเจาะตัวเองครับนู่ โทษอะไรแกโทษใครโทษฉันนี่ เป็นใครโคตกนี่แหละ ทำให้เชือกแอกหด ครับพันนิ้วมืออีกครับหมดเวลาพอดี มันพันนิ้วมือแกได้ยังไงฉันงึดเลยนะครับ
เชือกมัน
โอ้ย เชือกพันนิ้วมือครับปลดไม่ออกกรรมการช่วยปลดหน่อย โอ้กรรมการช่วยปลดหน่อย